สวัสดีครับ Steel Review นะครับผมวันนี้นะครับผมจะมารีวิวนะครับผมเจ้ารถกระบะนะครับ Toyota Hilux Revo นะครับผม Double Cab สี่ประตูยกสูงนะครับรุ่นล่าสุดเลยนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมารีวิวนะครับภาพรวมทั้งหมดนะครับภายนอกแล้วก็ภายในให้ได้ชมกันนะครับไปชมกันเลยครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับขอบคุณครับนี่เลยครับผมเจ้ารถกระบะนะครับ Toyota Revo นะครับ PreRunner นะครับรุ่น Mid นะครับผมยกสูงนะครับรถกระบะสี่ประตูนะครับของเรานะพร้อมชุดแต่งนะครับผม Forteza นะครับผมทั้งด้านหน้านะครับด้านข้างแล้วก็ด้านท้ายนะครับเดี๋ยวผมจะพาดูรอบๆรถก่อนนะครับผม ตรงนี้ก็เป็นด้านหน้านะครับจะมีกระจังหน้านะครับผมแล้วก็จะมีในส่วนของสเกิร์ตด้านหน้านะครับสำหรับชุดแต่งด้านหน้านะครับของกระจังหน้าแล้วก็สเกิร์ตนะครับผมสติกเกอร์ที่เขาติดมานะครับสวยมากเลยนะเป็นสติกเกอร์ Revo แบบนี้นะครับของ Forteza นะครับสติกเกอร์ตรงนี้นะมันเป็นสติกเกอร์แบบสะท้อนแสงได้นะครับไม่ได้ติดเอาไว้แค่สวยงามอย่างเดียวนะครับผม มันเป็นสติกเกอร์ที่ใช้สะท้อนแสงในเวลากลางคืนได้ด้วยนะครับตรงนี้เนี่ยอันนี้ก็เป็นสติกเกอร์สะท้อนแสงอันนี้ก็สะท้อนแสงเช่นกันนะครับผมจะทำให้เราปลอดภัยมากขึ้นนะครับในเวลาเดินทางยามค่ำคืนนั่นเองนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็น คิ้วนะครับของ Forteza นะครับที่ครอบตรง ไฟหน้านะครับทั้งสองข้างนะครับอันนี้ก็เป็นหลอดไฟรุ่นใหม่นะครับสวยมากเลยนะครับผมนี่นะครับเป็น แอล อี ดี นะครับสวยมากนะครับ ไฟนะครับสะดุดตาแน่นอนนะครับผม ตัวนี้นะครับเป็นตัวมิดนะครับสี่ประตูนะครับผมก็จะมีในส่วนของไฟตัดหมอกด้วยนะครับตรงนี้นะครับสองข้าง อ่าตัวนี้นี่ผมก็ใช้มาประมาณหนึ่งสัปดาห์แล้วนะครับผมหลังจากที่ใช้แล้วก็จะมารีวิวให้ได้ดูนะครับผม ก็จะมีนี่ครับล้อนะครับ สองข้างนะครับแบบนี้นะครับผมจะเป็นลายของมิดนะครับ ตัวยกสูงนะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็น คิ้วนะครับของซุ้มล้อนะครับ ตรงนี้นะครับก็มีใส่เพิ่มมานะครับตรงนี้ต้องแจ้งเพิ่มเติมเข้าไปนะครับที่เซลล์นะครับเขาก็จะใส่มาเพิ่มให้นะครับผมอันนี้จะเป็นยางนะครับผมไม่ได้เจาะนะครับ อ่ะตรงนี้ก็จะมีสติกเกอร์ด้วยครับ สติกเกอร์ติดมาให้เพิ่มนะครับตรงนี้ สำหรับตรงไฟเลี้ยวนะครับผมตรงนี้ก็จะมีไฟเลี้ยวนะครับตรงกระจกให้ด้วยนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นชุดกระจกนะครับตัวกระจกก็ปรับได้นะเดี๋ยวปรับให้ดูนะครับผม อ่ะอันนี้ก็จะเป็น ที่จับนะครับโครเมียมนะครับ ทั้งหน้าและหลังเลยนะครับอ่ะ อันนี้ก็เป็นคิ้วท้ายนะครับผม คิ้วซุ้มล้อด้านท้ายนะครับ นี่ครับให้ดูข้างในเลยดีกว่านี่ นี่นะครับผม โครงสร้างตัวรถนะครับด้านล่างนะครับ นี่อันนี้มีบางโคลนให้นะครับผม ต่อมาครับเดี๋ยวมาดูด้านหลังนะครับด้านหลัง อ่ะ อันนี้ก็เป็นด้านหลังนะครับผม ด้านหลังนี่ชุดพักเท้าตรงนี้นะครับก็แต่งเพิ่มนะครับเป็นของ Forteza เช่นกันนะครับก็คุยกับเซลล์ได้เลยนะครับผม ตรงนี้นะครับมีอะไรบ้างนะตรงนี้ก็จะมีที่พักเท้าขึ้นด้านหลังนะครับผมแล้วก็จะมีที่ครอบ ไฟเลี้ยวนะครับช่วงท้ายนะครับนี่ สวยเลยนะครับครอบแบบนี้เลยนะครับจะเป็นการติดกาวนะครับผมไม่ได้เจาะยึดนะครับอ่า ส่วนตัวนี้ อ่าตัวนี้นะครับ จะมีกล้องนะครับมองหลังอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับสังเกตไหม จะมีกล้องมองหลังให้ด้วยนะครับตัวมิดนะ ตอนนี้จะมีโลโก้นะครับ Revo สวยมากๆเลยนะครับ อ่า ตอนนี้ก็จะมี ไฟเบรกครับแถบสะท้อนแสงให้ด้วยนะครับผม อ่ะสำหรับ liner ด้านหลังนะครับตรงนี้ก็ขอเพิ่มได้นะครับผม ก็ใส่เพิ่มมาให้นะครับก็จะมีห่วงยึดนะครับ สี่จุดนะครับผม แบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวเปิดให้ดูนะ เปิดก็กดตรงนี้นะครับปึ๊บอ่ะมันก็จะเปิดลงมาแบบนี้ นะครับ บรรทุกของได้สบายเลยนะครับแบบนี้ ก็ยกขึ้นครับอึ๊บอ่ะใช้มือเดียว ได้อยู่นะครับแบบนี้โอเค เดี๋ยวมาดูอีกข้างสิครับตรงนี้ก็จะเป็นซุ้มล้อนะครับด้านหลังครับฝั่งถังน้ำมันนะครับผม รถโตโยต้านะครับถังน้ำมันนะครับจะอยู่ทางซ้ายนะครับผม นี่ครับอันนี้ก็เป็นซุ้มล้อนะครับ นี่เป็นโครงสร้างด้านล่างนะครับผมอ่า หลายท่านก็คงอยากจะเห็นนะครับว่าโครงสร้างด้านล่างเป็นยังไงอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูข้างล่างเลยดีกว่าข้างล่างก็จะมีล้ออะไหล่ฮะแบบนี้นะครับมีนงมีแหนบประมาณนี้นะครับผม ดูได้เลยนะครับท่อเสียก็อยู่ฝั่งโน้นนะครับผม อ่านี่คือ ภาพรีวิวช่วงล่างเลยนะครับ อ่า โอเค อันนี้ก็เป็นซุ้มล้อนะครับ ด้านหน้าทางซ้ายนะครับ แบบนี้เลยนะสวยมากๆเลยนะครับผมจะมีสติกเกอร์ของ Forteza เช่นกันนะครับตรงฝั่งประตูด้านซ้ายนะครับแล้วก็จะมีคิ้วนะครับให้แบบนี้ นะครับผมอันนี้จะมีที่พักเท้านะครับพักเท้าขึ้นด้วยนะครับผม อ่าโอเค เดี๋ยว มารีวิวด้านในกันนะครับว่าจะเป็นยังไงบ้างนะ อ่ะเดี๋ยวจะเปิดประตูให้ดูนะครับผมอ่ะอันนี้ก็เป็นทาง นี่นะครับอันนี้ก็เป็นทางด้านคนขับนะครับฝั่งคนขับนะครับแบบนี้นะครับผม นี่ก็คือเวลาเปิดเข้ามาเราจะเห็นภาพประมาณนี้นะครับผมตรงนี้ก็จะเป็นซีลยางนะครับขอบยางนะครับผมโอ้ลืมบอกไปนะ มีคิ้วนะครับกันสาดให้ด้วยนะสองข้างสี่ข้างฝั่งโน้นด้วยนะครับผม อ่ะเดี๋ยวมาดูด้านในกันต่อนี่นะครับพอเปิดเข้ามาก็จะเป็นแบบนี้นะครับผม ก็จะเป็น หนังนะครับอย่างนี้นะครับหุ้มอย่างดีนะครับผมนี่ก็จะมีซองนะครับไปใส่ของนะมีลำโพงนะครับผมอันนี้ก็เป็นพวกปุ่มควบคุมกระจกนะเดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับ อ่ะอันนี้ก็เป็น ด้านในเบื้องต้นครับเดี๋ยวเปิดประตูอีกฝั่งให้ดู ปึ๊บ อ้าวอันนี้ก็เป็นช่วง ด้านด้านหลังคนขับนะครับประตูก็จะแบบนี้นะครับมีที่ล็อกนะครับป้องกันเด็กเปิดประตูนะครับมีปุ่มล็อกให้ด้วยนะ อ่ะตรงนี้นะครับ นี่ก็จะเป็นด้านหลังนะครับผมก็จะดูรกๆนิดนึงนะครับผมเพราะว่ารีวิวจากการใช้งานจริงนั่นเองนะครับผมด้านหลังเนี่ยเขาจะมี พิเศษนะจะมีที่จับให้ด้วยนะครับเวลาเราขึ้นรถนะครับผมมันจะได้ขึ้นง่ายๆนะครับผมเพราะว่าเป็นรถทรงยกสูงนะ โอเคอันนี้ก็จะเป็นด้านหลังนะครับตัวนี้จะเป็นที่ ละลาย น้ำแข็งนะครับเวลากระจกเราขึ้นฝ้านะครับผม ตรงนี้มีอะไรบ้างนะครับโซนด้านหลังนะ ตรงเบาะนี้นะครับก็สามารถที่จะเอาลงได้นะครับผม อ่ะ อ่ะเอาลงแบบนี้นะครับผมก็จะมีที่ใส่แก้วนะครับแก้วน้ำแก้วกาแฟหรือว่าจะไว้พักแขนก็ได้นะครับพับเก็บได้ง่ายๆแบบนี้นะครับผม ด้านหลังก็จะมีเบลต์ให้นะครับ เบาะเนี่ยสามารถที่จะ พับขึ้นได้นะครับผม นี่จะมีเชือกให้นะครับ ยกขึ้นปุ๊บแบบนี้ นะครับมันก็จะยกขึ้นได้นะครับผมเมื่อเรายกขึ้นนะครับเราก็สามารถที่จะยกขึ้นแบบนี้ได้ทั้งหมดนะครับตรงนี้สามารถที่จะวางของเพิ่มได้นะครับผมแล้วก็พิเศษสุดอีกนิดนึงนะครับตรงนี้นะฮะมันจะมีที่ใส่ของได้เลยนะเปิดดูตรงนี้ อ่าเห็นไหม เป็นที่เก็บเครื่องมือนะครับผมตรงนี้นะครับ สามารถที่จะยกเบาะขึ้นนะครับผมแล้วก็เอาของนะครับหรือเครื่องมือเนี่ยเก็บไว้ใต้นี้ได้นะครับผมเครื่องมืออะไรที่เอาไว้ซ่อมรถฉุกเฉินนะครับก็จะอยู่ใต้นี้นะโอเคอ่ะเผื่อท่านใดยังไม่รู้นะครับ พอเราจะ เอาลงแล้วก็ลงแค่นี้นะครับง่ายๆเลยนะครับ ด้านหลังนะครับก็จะมี อะไรบ้างนะครับผมมีที่ใส่แก้วนะครับตรงประตูนะ มีลำโพงนะครับแล้วก็มีที่เปิดปิดกระจกนะครับผม อ่ะนี่ก็คือโซนด้านท้ายนะครับผม เอาเดี๋ยวผมจะขึ้นรถนะครับ ปึ๊บ ให้ดูกันเลยทีเดียว อ่ะ อันนี้ก็เป็นภายในนะตอนนี้ผมนั่งอยู่ทางด้านท้ายนะครับผมภายในเรามีอะไรบ้างนะนี่ก็เป็นโซนด้านหน้านะครับอ่าผมอยู่ทางด้านหลังนะข้างบนกันก่อนเลยดีกว่านะครับทางด้านหลังนะตรงนี้จะมีไฟนะครับสองจุดนะครับผมไฟเนี่ยสามารถที่จะกำหนดได้นะครับ จะเปิดปิดตอนที่เปิดประตูหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะครับผมอ่าจะมีไฟทั้งด้านคนขับนะครับแล้วก็ตรงกลางให้นะครับ ส่วนอ่าเดี๋ยวผมขอปิดไฟก่อนนะปิดไฟ ปึ๊บ ปึ๊บอ่า ตรงนี้นะครับก็จะมีที่เก็บแว่นตาเก็บของนะก็แค่กด แบบนี้นะครับอ่า ซ่อนเงินเมียได้ด้วยนะครับตรงนี้ อ่า อ่าแค่นี้นะครับเปิดปิดก็จะมีที่บังแดดนะครับนี่นะครับผมตรงคนขับนะครับ แล้วก็ ฝั่งของ ผู้โดยสารนะครับ ฝั่งผู้โดยสารก็จะมีกระจกให้ด้วยนะครับผมตรงนี้อ่าเปิดให้ดู อ่านะครับเป็นกระจกนะ แต่งหน้าแต่งตาได้นะครับ อ่ะปิดไปนะครับผม ต่อมานะครับ มีอะไรบ้างนะช่วงด้านหลังนะครับผมตัวนี้เป็นอะไรเอ่ย โอ้ที่แขวนนะครับ ที่แขวนของนะครับ แขวนถุงแขวนอะไรนะครับ เวลา ผู้โดยสารนั่งด้านหลังนะครับ ก็จะมีทั้งสองข้างให้เช่นกันนะครับผม เออลืมบอกนะฮะเบาะนะครับผม เบาะของรถเขาเนี่ยจะเป็นผ้านะครับ แต่อันนี้ผมขอ เอ่อตกแต่งเพิ่มเติมนะครับ ให้เป็นเบาะหนังนะครับผมนุ่มสบายนะครับ ไม่มีกลิ่นนะตัวนี้นะที่ผมสัมผัสเองมาเลยนะอาทิตย์หนึ่งเนี่ยคือเบาะตัวเนี้ยไม่มีกลิ่นนะครับ โอเค ฟิล์มรอบรถเนี่ยผมติดเป็น หกสิบ นะ รอบคันเลยนะครับ ฟิล์มนะครับ ฟิล์มรอบรถคันนี้เนี่ยผมติดแบบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ รอบคันนะ ก็ไม่มืดมากนะครับ วิ่งกลางวันก็ไม่ร้อนนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวตอนนี้เรามาดูที่โซนด้านหน้ากันบ้างนะครับผมว่ามีอะไรบ้างนะครับผมตอนนี้ผมเข้ามาในรถแล้วนะครับ เดี๋ยวจะมาสตาร์ทเครื่องให้ดูด้วยนะครับ อันนี้เป็น ลักษณะของกุญแจรถนะครับผมของเจ้าตัว Toyota Hilux Revo ตัวมิดนะครับสี่ประตูนะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับผมก็สามารถที่จะกด อ่าแบบนี้ได้นะครับ พับได้นะครับผม ก็กุญแจเนี่ยอ่ะมาดูก่อนเลยดีกว่า จะมีปุ่มล็อกนะครับผมมันบนล็อกนะครับ ตรงกลางก็คือปุ่มเสียงนะครับผมเวลาเราไปจอดในห้างสรรพสินค้า แล้วเราหารถไม่เจอนะเราก็กดปุ่มกลางได้นะครับรถมันก็ส่งเสียงร้องนั่นเองนะครับผม สำหรับด้านล่างนะครับผมก็จะเป็นในส่วนของ คลายล็อกกุญแจนะครับ เปิดเปิดประตูได้นะครับผม อ่ะเดี๋ยวผมสตาร์ทรถก่อนนะ ตอนนี้ผมจอดรถอยู่กลางแจ้งนะครับ เพื่อรีวิวนะ มาเดี๋ยวผมสตาร์ทให้ดูนะครับ ก็เสียบกุญแจเข้าไปนะครับผม นี่เริ่มต้นแบบให้ดูเลยนะ เสียบเข้าไปนะครับ แล้วก็บิดนะ โอเค สตาร์ทปึ๊บ อ่า ตอนนี้ผมสตาร์ทเครื่องแล้วนะครับ อ่า สตาร์ทเครื่องขึ้นมาแล้วนะครับผมตอนนี้ โอเค เพลงก็ขึ้นมาแล้วนะครับ อันนี้เป็นหน้าจอนะครับ อ่าเดี๋ยวผมเบาเสียงก่อนนะ เบาเสียงก่อน โอเค เมื่อขึ้นรถมาแล้วเราสตาร์ทรถปุ๊บนะครับผม จะเจอกับหน้าตาจอแบบนี้นะครับผมวันนี้ก็จะเป็นเรือนไมล์นะครับ บอกรอบเครื่องนะครับ ตรงนี้ก็บอกอุณหภูมินะครับของเครื่องยนต์นะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นบอกในส่วนของแผงควบคุมต่างๆนะครับ พวกความเร็วที่เราใช้อยู่ณปัจจุบันอ่ะฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นเข็มนะครับ ตัวนี้จะเป็นดิจิตอลนั่นเองนะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นถังน้ำมันนะครับ อันนี้จะเป็นสถานะของไฟรถนะครับผม ตัวนี้เนี่ยไฟรถเนี่ยมันจะเป็นแบบออโต้นะครับ นี่ ตรงนี้นะครับผมจะเป็นแบบออโต้นะครับ ด้านล่างเนี่ยคือออโต้นะครับ ส่วนตรงกลางเนี่ยถ้าเราไม่ต้องการให้มันออโต้เราก็มาเลื่อนที่ตรงกลางนะครับ แต่ถ้าเราต้องการเปิดไฟหน้านะครับเราก็มากดตรงนี้นะครับผม อ่านะครับ ตรงนี้ผมปิดไว้นะครับ โอเค ต่อมาเดี๋ยวผมเปิดแอร์ก่อนนะเอามาดูกัน แอร์อยู่ตรงนี้นะครับผมโซนแอร์นะครับควบคุมอุณหภูมิภายในรถ เปิดแอร์ก่อนนะครับ โอ้นั่งตั้งนานครับไม่ยอมเปิดแอร์ผม อ่า โอเค อ่ะตรงไหนบ้างนะที่แอร์มันออกนะครับผมมามาดูให้หมดเลยนะ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นช่องแอร์นะครับ ทางขวาทางซ้ายนะครับ ตรงนู้นก็จะมีช่องแอร์ด้วยนะครับ ข้างล่างก็มีนะครับผม ตรงนี้ก็มีช่องแอร์นะครับ ตรงไหน เดี๋ยวนะ ตรงนี้รู้สึกว่าจะมีช่องแอร์ด้วยนะครับอ่ะตรงนี้นะมีช่องแอร์ด้วยนะครับ มันจะซ่อนอยู่ตรงนี้นะครับ ช่องแอร์นะ เอาไว้เก็บพวกนมนะครับ อุณหภูมิความเย็นนะครับ สามารถที่จะปิดเปิดได้นะครับ ช่องแอร์ตรงนี้นะครับผม เก็บพวกของเย็นนะครับ ถ้าเราต้องการที่จะให้แอร์มันเข้าไปเราก็แค่ เลื่อนนะครับ ผมให้แอร์มันเข้ามาที่ช่องนี้นะครับ อ่า อ่าเดี๋ยวมาดูตรงพวงมาลัยกันบ้างนะครับ ก็จะมีปุ่มควบคุมพวกระดับเสียงนะครับ ผมเสียงของเครื่องเสียงเดี๋ยวผมจะลองเปิดให้ดูนะ ควบคุมเสียงครับ กด สังเกตนะครับ สังเกตเลขจะขึ้นตรงนี้นะ
แต่หัววันเลยนะ อ๋อ ขวดเนี้ยเหรอ
อ่า
นี่ ยาน้ำสมุนไพรผสมแก้วสามสิบตราสมุนไพรคุณสำริดเป็นยาแผนโบราณ
อ่าเสียงก็จะขึ้นมานะครับแบบนี้นะกดลบ อ่ากดค้างเสียงก็จะลงไปแบบนี้นะครับผม ตรงนี้เราสามารถที่จะเปลี่ยนช่อง สมมติผมเปิด เอฟ เอ็ม เก้าสิบแปด อย่างนี้อยู่นะครับผม ผมก็จะกดเลื่อนตรงนี้ ปึ๊บนะครับ เห็นไหม ตัวเลขมันจะเปลี่ยนนะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นโซนที่ควบคุมนะครับ อ่าแบบนี้นั่นเองนะครับ โดยประมาณนะครับผม อ่ะ อื่นๆนี้เดี๋ยวต้องลองไปเล่นก่อนนะครับ ผมก็ยังลองเล่นไม่หมดนะครับ พวกแผงควบคุมตรงนี้นะครับผม อ่าเดี๋ยวไปดูตรงนี้กันต่อนะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นไฟฉุกเฉินนะครับ เวลากดแล้วไฟฉุกเฉินก็จะขึ้นมาลักษณะนี้นะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นเวลานะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเอ่อที่ปรับนะครับเวลานะครับผมปรับเวลาตรงนี้นะครับ ปรับเวลาได้นะครับผมให้มันตรงนะครับ แต่ตรงนี้เขาปรับมาให้แล้วนะ ศูนย์เขาปรับมาให้แล้วนะครับ มันก็จะตรงอยู่แล้วนะครับ อ่าต่อมานะครับสำหรับคนที่ชอบชาร์จ แบตโทรศัพท์ในรถนะครับผมมันอยู่ตรงนี้นะ มันซ่อนอยู่ตรงนี้นะ นี่เปิดดูได้นะครับผมอาจจะมี ยู เอส บี ให้หนึ่งรูแบบนี้นะครับ มันเป็นยางนะครับ เปิดปิดตรงนี้ได้ ถ้าใครอยากจะเพิ่มนะครับ ก็ไปโมเพิ่มตรงนี้ได้นะครับ ตัวนี้จะเป็นที่จุดบุหรี่นั่นเองนะครับ นี่มีสองข้างนะครับเปิดให้ดู อ่า มีสองข้างแบบนี้เลย อ่า นะครับก็จะมีรูใส่นะครับแก้วกาแฟนะครับสองข้างนะครับแก้วน้ำตรงนี้ก็จะมีช่องใส่ของเช่นกันนะครับผม อ่ะตรงนี้นะครับ ก็จะมีที่ใส่ของเหมือนกันอ่ะแบบนี้นะครับโอเคต่อมานะครับ ฝั่งคนขับนะตรงประตูนะครับตรงนี้คืออะไรบ้างนะครับผมเดี๋ยวจะบอกทีละจุดเลยนะครับตรงนี้นะครับก็คือที่ปรับกระจกนะครับ ซ้ายขวานั่นเองนะครับผมเพื่อปรับเปลี่ยนมุมมองของกระจกของเรานั่นเองนะครับผม สำหรับตรงนี้นะครับก็เป็นที่พับเปิดปิดกระจกนะครับผม ตรงนี้ก็เป็นที่ล็อกประตูรถนะครับ อันนี้ก็ปลดล็อกประตูรถนะครับอันนี้ล็อกกระจกนะครับ ตรงนี้ก็ เปิดปิดกระจกนะครับ ควบคุมได้หมดเลยนะครับตรงนี้นะอ่าเดี๋ยวมาดูวิธีการใช้นะครับผมอ่าอย่างตอนนี้นะกระจกมันเปิดอยู่นะครับฝั่งคนขับแบบนี้นะมันเปิดอยู่มันเปิดอยู่แบบนี้นะครับผมอ่ะเดี๋ยวมาดูนะ ผมจะ พับกระจกเข้าก่อนเอาง่ายๆตอนนี้มันเปิดอยู่นะอ่ะผมก็จะกดทีหนึ่งนะครับ กดลงข้างล่างตรงนี้นะครับปึ๊บ อ่ากระจกก็จะเข้าพับแบบนี้นะครับถ้าผมกดข้างบนนะครับ กดข้างบนนะครับผมกระจกก็จะเปิดออกนะ มาดูนะครับ กดออกอ่ากระจกก็จะเปิดออกแบบนี้นะครับผมแล้วจะปรับกระจกล่ะ ปรับกระจกนะครับก็ตรงนี้นะครับผม บิดนะครับ ไปทางขวานะครับผมต้องการปรับกระจก ทางด้านขวาก่อนนะครับบิดไปทางขวาเสร็จแล้วนะครับเราก็โยกนะครับเหมือนจอยสติ๊กเกมนะครับโยกซ้ายโยกขวานะครับผม มันก็จะขยับกระจกได้นะครับขึ้นบนลงล่างได้หมดนะครับเอามาดูนะครับ อ่ะตรงนี้ผมก็ต้องการปรับ ปึ๊บปึ๊บอ่ะปึ๊บ อ่ะให้เห็นรถหน่อยอ่ะเห็นรถ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่ะได้แล้วแบบนี้ผมได้แล้วผมก็พอนะผมพอผมก็กด มาที่ตรงกลางนะครับหมุนมาที่ตรงกลางแค่นี้นะครับ ถ้าต้องการปรับกระจกทางด้านซ้ายก็ทำเหมือนกันนะครับเราก็บีบไปทางด้านซ้ายนะครับแล้วเราก็โยกไปโยกมานะครับผมจนได้มุมของกระจกแล้วนะครับก็กลับมาที่ตรงกลางนั่นเองนะครับผมแต่มีนะครับช่างหลายๆคนนะครับเขาแนะนำว่าป้องกันลูกบิดตรงนี้หักนะครับเวลาเราเอารถไปเข้าคาแคร์นะครับหรือมืออาจจะไปโดนนะครับผมเขาบอกว่าให้บิดไปฝั่งหนึ่งนะครับทิ้งไว้แบบนี้เลยนะครับไม่ต้องโยกมาตรงกลางนะครับเพื่อป้องกันการหักนั่นเองนะตรงนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะครับอันนี้ผมก็มาเล่าสู่กันฟังนะครับผม ตรงนี้ครับมันจะเป็นล็อกประตูนะตรงนี้ นี่ล็อกประตูแล้วอันนี้ก็คลายล็อก อ่านะครับเสียงมันจะคุบแคบคุบแคบคุบแคบแบบนี้นะครับผม อ่าดูตรงนี้ดูตรงนี้ ดูประตูตรงนี้นะ ถ้าเรากดล็อกตอนนี้มันล็อกอยู่นะถ้าจะคลายล็อกก็กดคลายล็อกปุ๊บอ่ามันจะคลายนะครับ ถ้าล็อกปุ๊บอ่ามันจะเป็นแบบนี้นะครับอันนี้ล็อกกระจกนะครับผม มันจะล็อกหมดเลยนะแต่ฝั่งเราเนี่ยกดได้ฝั่งเดียวนะครับผมฝั่งข้างคนขับนะครับก็กดไม่ได้นะครับตรงนี้อ่าเดี๋ยวผมตอนนี้ผมล็อก ล็อกกระจกแล้วเดี๋ยวผมจะลองกดลงให้ดู นี่ ไม่ลงเห็นไหม ไม่ลงนะครับ จะกดไม่ลงนะครับ เราต้องมาคลายล็อกก่อนนะครับเปิบแบบนี้นะครับ แล้วเราถึงจะ อ่ะมันถึงจะกดลงได้นะครับ อ่า แบบนี้นั่นเองนะครับ มาต่อมาเรามาดูโซนใกล้ตัวกันนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นเกียร์นะครับผมรุ่นนี้นะครับตัวมิดนะครับเป็นออโต้นะครับผมก็จะมีเกียร์นะครับ P R N D S นะครับผมตรงนี้นะผมมีรีวิววิธีการใช้งานเกียร์เข้าเกียร์ไว้แล้วนะครับสำหรับวิธีการใช้งานรถเบื้องต้นนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการขับขึ้นเนินนะครับ การกลับรถเดินหน้าถอยหลังนะครับ ผมมีคลิปรีวิวไว้ให้แล้วนะครับ ผมสามารถกดเข้าไปดูในช่องได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์มาให้ด้วยนะ โอเคนะครับอันนี้ก็จะเป็นเบรกมือนั่นเองนะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นที่ใส่ของอ่าตรงนี้ก็จะมีที่ใส่ของเช่นกันนะครับอ่าจะมีช่องแบบนี้นะครับ ใส่ของเก็บได้นะครับ ตรงนี้ก็เป็นที่พักแขนได้นะครับ อันนี้นะครับก็จะเป็นหน้าจอนะครับผมที่อยู่ภายในเจ้าตัวรถมิดสี่ประตูนะครับยกสูงตัวนี้นะครับผม สำหรับตรงนี้นะผมยังไม่ได้ลองใช้นะครับ ตอนนี้เต็มที่ผมก็เปิดแค่ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะครับผมแล้วก็มีเสียบสายชาร์จแบตเข้าไปบ้างนะครับผมเสียบเข้าตรงนี้นะครับผมแล้วคราวนี้เหมือนระบบของรถเนี่ยเขาก็เชื่อมต่อกับเอ่อ iCar นะครับผมตัวนี้ผมใช้ Apple อยู่นะครับผมมันก็ขึ้นมาว่า iCar นะครับต้องการเชื่อมต่อเข้ากับ โทรศัพท์ของคุณนะครับผมซึ่งแอปเนี่ยมันจะเชื่อมโยงกันอัตโนมัตินะใครใช้ iPhone นะครับผมก็ลองเล่นกันดูนะครับผมตรงนี้เนี่ยผมยังไม่ได้ทดลองแบบจริงๆจังๆนะผมแค่เสียบชาร์จแบตนะครับระบบมันก็จะเชื่อมโยงให้แล้วนะครับผมมันสามารถต่อบลูทูธได้ด้วยนะแต่ว่าผมยังไม่ได้ลงลึกในรายละเอียดนะครับผมเดี๋ยวยังไงวันหลังเนี่ยผมจะมารีวิวนะครับวิธีการใช้ตัวนี้นะครับต่อเข้ากับเจ้าตัว iPhone เนี่ยว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับผม อ่ะเบื้องต้นนะก็เข้ามานะครับแบบนี้นะครับก็จะเป็นหน้าจอแบบนี้นะครับ มีตั้งค่านะครับเลือกเป็นเมนูภาษาไทยอะไรได้หมดนะครับผมตรงนี้เลื่อนได้หมดนะครับเป็นระบบทัชสกรีนนะครับนี่บลูทูธก็มีนะครับผมอ่านี่ต้องการเชื่อมต่อหรือเปล่านะครับผมตอนนี้ผม ยังนะตรงนี้ได้หมดนะครับเครื่องเสียง เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม โทรศัพท์นะครับ อ่าตรงนี้ผมยังไม่ขอเชื่อมต่อแล้วกันเนาะสามารถที่จะสั่งด้วยเสียงได้นะครับผมสามารถที่จะพูดคุยสื่อสารผ่านเสียงได้นะครับ โอเคกดกลับไปที่ปุ่ม Home ก่อนนะครับผม อ่ะอย่างเงี้ย เอฟ เอ็ม เงี้ยมาอย่างงี้ปุ๊บนะครับ ก็สามารถที่จะ อย่างที่ผมได้รีวิวไว้เมื่อตอนต้นนะครับก็สามารถที่จะกด เลือกได้นะครับ เราต้องการ ช่องเสียงอะไรนะครับผมสมมติผม กดเลือกแล้วเอาผมกดเสียงหน่อยสิ
สูงสุดคือสกลนครสุพรรณบุรีจังหวัดละสี่ราย
อ่ะ
จังหวัดที่มีผู้บาดเจ็บสูงสุดคือ
อันนี้ก็จะเป็น
นครศรีธรรมราช ยี่สิบเอ็ด คน
การเลือก
สำหรับสรุปอุบัติเหตุทางถนนสะสมสามวันของสงกรานต์วันที่
ฟังเอฟเอ็มบนรถนะครับเวลาเดินทางนะครับผม
สิบถึง สิบสอง
อ่า
เมษายน เกิดอุบัติเหตุรวม
ประมาณนี้เลยนะคร
หนึ่งพันัเก้าสิบ
บ
ครั้ง
อ่าตอนนี้ผมเปิดไฟหมดเลยนะครับไฟฉุกเฉินแล้วก็ ไฟหน้านะครับเพื่อให้ดูนะครับว่าเป็นยังไงนะเปิดตอนกลางวันให้ดูเลยนะเดี๋ยวมาดูกันนะครับ อ่า อันนี้ก็คือ ไฟหน้ารถนะครับนี่ จริงๆไอ้ตัวเนี้ยมันไม่ได้กระพริบนะแต่ว่าภาพของเฟรมในกล้องเนี่ยมันจับภาพไม่ทันนะครับผมมันก็จะดูกระพริบกระพริบนะครับแต่ว่าที่จริงมันไม่กระพริบนะแต่กระพริบเฉพาะไฟตรงนี้นะครับไฟฉุกเฉินตรงนี้นะผมเปิดไว้นะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นนี่ครับโอ้นี่ สวยเลยนะครับเป็นหลอดไฟแบบนี้นะครับผม อ่าแบบนี้นะมันจะกระพริบกระพริบแบบนี้ ปึ๊บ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 แบบนี้นะครับเดี๋ยวให้ไปชูช่วงท้ายนะครับ ถ้าดูกลางคืนเนี่ยไฟจะสวยกว่านี้นะครับผม อ่ะอันนี้ก็ไฟด้านข้างนะครับผม มันจะกระพริบแบบนี้ด้วยนะ อันนี้ก็เป็นไฟด้านท้ายนะครับที่เปิดให้ดูนะครับเป็นไฟฉุกเฉินนะครับ โอเค เดี๋ยวจะดับเครื่องแล้วนะครับปิดแอร์ก่อนนะครับผม ปิดแอร์เสร็จแล้วเราก็ดับรถ ชืบ อ่าเรียบร้อยครับตอนนี้ผมก็ ดับเครื่องแล้วเมื่อลงจากรถนะครับเราก็อย่าลืมนะครับกดล็อกรถด้วยนะครับ อ่ามันจะดัง นะฮะอ่าเดี๋ยวจะมาเปิดโซนห้องเครื่องให้ดูนะครับเดี๋ยวจะมาเปิดกระโปรงหน้าให้ดูนะครับอ้าวนะครับผมตรงนี้บอกอะไรบ้างนะครับผมขวาสุดนะครับก็คือ ถังน้ำมันนะครับเวลาเราจะเติมน้ำมันนะครับผมเราก็มากดตรงนี้นะครับมันก็จะเปิดนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็นห้องเครื่องนะครับผมเราก็กดตรงนี้นะครับเพื่อเปิดห้องเครื่องนะครับผมจำไว้นะครับขวามือคือถังน้ำมันนะครับแต่ตรงนี้ผมจะเปิดห้องเครื่องนะครับตรงนี้นะครับกดไปเลย อ่ามันจะดังกรึ้มแบบนี้นะครับ เอานะครับฝามันก็จะเปิดขึ้นแบบนี้นะครับผมตรงนี้นะครับผมมันก็จะมีลิ้นนิดนึงนะครับให้เรายกขึ้นนะครับเราก็ยกขึ้นปุ๊บนะครับเราก็ยกฝาขึ้น อึ๊บ อ่านี่ก็เป็นโซนห้องเครื่องด้านหน้านะครับผมตรงนี้ก็จะมีแผ่นนะครับป้องกันความร้อนนะครับตัวนี้ก็จะเป็นก้านนะครับผมไว้ครับตรงนี้นะครับตรงนี้ก็เป็นโซนห้องเครื่องนะครับ ใหม่กิ้งเลยนะครับผม อ่า นี่นะครับก็จะให้ดูภาพรวมนะครับผม นี่ครับ น้ำสีชมพูครับสวยเลย อันนี้ไม่ใหม่เลยนะครับผมขับมาประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับ นี่ก็มีแบตเตอรี่นะครับ อ่านะครับอันนี้ก็เป็นภาพรวมนะครับของโซนห้องเครื่องนะครับ โอเคนะครับข้อมูลครบถ้วนนะครับผมถ้าติดขัดหรือผิดพลาดประการใดนะครับต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผมส่วนพี่ท่านใดนะครับมีข้อแนะนำหรือว่ามีข้อสงสัยนะครับรบกวนพิมพ์ไว้ในคอมเมนต์นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับฝากกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับขอบคุณครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ